กดถ่ายไม่ทันนะครับ มาตีกระสูบแต่ว่าเจอปลาช่อน เฮ้ยเอ้ย เบรก กัดเหยื่อ UL มุด โอ้โห เฮ้ยใหญ่ เฮ้ยเอ้ยใหญ่ เฮ้ย โอ้ย เชี่ย ใหญ่ชิบหาย ว่าไงวะ ว่าไงวะเนี่ย หุย เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่านะเฮ้ยหลุดปากแล้ว โอ้โห อุ้ย กูก็จะจมน้ำ เฮ้ยเอ้ยอย่านะ อย่านะ ช้อนช้อนช้อนให้ติด อุ้ย อุ้ย เชี่ย แม่งโคตรใหญ่ โอ้โห ยังไงวะเนี่ยดู กัดเหยื่อ UL ครับ นิดเดียว ชิบหาย ลงได้ขึ้นไงเนี่ยกู <laughs> เย้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ตายห่ากู เอ้ยทุลักทุเล เนี่ย เฮ้ย โคตรใหญ่เดี๋ยวผมขึ้นไปปรับข้างบนแป๊บ โอ้ ทุลักทุเล ดูนู่นทางมา นี่ รองเท้าหาย ปลาตัวหนึ่ง โอ้ย ทุลักทุเลชิบหายเลย โอ้ คือลื่นไงลื่น โอ้ยใจไม่ออก ตื่นเต้นอ่ะคืออันนี้ผมลื่น ลื่นตกขอบนะครับตกขอบ ลื่นลงไปในคอดีว่า โทรศัพท์แม่งไม่ได้ลงไปด้วย โอ้ ได้ปลา กลับมากูก็มีชีวิตรอดโอเคแล้ว โอ้ยเหนื่อย เสียรองเท้าไปข้างหนึ่งดูดิ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ ถ่ายรูปก่อน โอ้ยหายใจไม่ออก